สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับโอปออีกครั้งนะคะ วันนี้โอปอมีนัด meeting กับแก๊งเพื่อนๆของโอปอไว้ แก๊งเทเลทับบี้อ่ะหลายๆคนก็อาจจะรู้จักแล้ว แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จัก เดี๋ยวปอจะพาไปทำความรู้จักว่าแก๊งนี้มันจะเลอะเทอะแค่ไหน ปอเนี่ยวันนี้นัดกันที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีซึ่งตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว เรานัดกันตั้งแต่บ่าย 2ตอนนี้บ่าย 3แล้ว ตัวปอเองอ่ะยังไม่ถึงห้างเลย แล้วเพื่อนอีก 2-3 คนอ่ะก็ยังไม่ถึง เดี๋ยวไปดูกันว่าใครมันจะมาช้าสุดนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีแล้วนะคะ ตอนนี้ปอถึง Harrods แล้ว นี่น้องหมี ตอนนี้เพื่อนปอมาถึงกันแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยคือสวยมาก คือแบบเฮ้ยมันยกลอนดอนมาอยู่ที่นี่เลย เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนในการเลือกอาหารกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีกันอยู่แค่3คนเดียว ในกองอันนี้ก็จะมีแฟนปอ แล้วก็จะมีนุ้งนิ้งอีกหนึ่งคนนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนเราอ่ะอีก2คน ซึ่งนางจะมาถึงตอนไหนก็ไม่รู้ ก็เลยยังสั่งอาหารไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของที่ร้านนะคะ แบบแต่ละอย่างคือน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอเวลาไป ขอตัวไปสั่งอาหารมาแบบทดลองชิมกันก่อนนะคะ ว่าอะไรมันจะเด็ดดวงแค่ไหน แต่ว่าอันนี้เขามีแนะนำว่าอันนี้เป็นเมนูใหม่จากทางร้าน นางมากันแล้วค่ะ 2คนที่สายสุดนะคะ โอ้ย ทางร้านมีเมนูอะไรแนะนำไหมคะ
ทางร้านก็จะมีเมนูแนะนำเป็นแซลมอนเวลลิงตันนะคะแล้วก็ beef Wellington ค่ะ แล้วก็มีลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีสั่งเป็นสปาเกตตี้
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs>
รับบทกินเก่ง
เด็กอ้วนแหละ
รับบทนางหิวค่ะกินไม่หยุดเลย
คือตอนนี้ค่ะ อาหารอะออกไม่ทันคนทานนะคะ เรียกว่าออกไม่ทันคนกินนะคะ
หิวอ่ะ
คือนี่คือแบบไม่ทานข้าวมาตั้งแต่เช้าเพราะว่าเพื่อนบอกว่านัดกันบ่าย 2ค่ะแต่ตอนนี้อ่ะกี่โมงแล้ว นี่หิว
นี่
บ่ายสองไม่มีอยู่จร
4 โมงเย็นิ
ง
บ้าบอนัดอะไรไม่เป็นนัด
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว เอาเหรอ ตอนนี้เราก็ได้อาหารกันครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยเราจะมาลองว่าอาหารเนี่ยอร่อยจริงตามคำล่ำลือหรือเปล่า
แล้วก็อันนี้เป็นเมนูใหม่ใช่ปะ
เลยค่ะ บอกเลยว่าเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกัน อุ้ยโทษ เนี่ยอะไรฮะ อ่ะป้อนไหมคะ ป้อนไปแล้ว ป้อนไป แล้วก็จะมีคนหนึ่งนะคะ ที่เขาแบบง่วนกินอยู่คนเดียว อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
เอ้าทำไมกินไม่หยุดเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะบอกเลยว่าแบบอาหารที่นี่นะคะอร่อยทุกจานเลยเมื่อเทียบกับแบบปริมาณคุณภาพนะคะราคาถือว่าดีสุดๆไปเลยนะคะกินแล้วเนี่ยอิ่มท้องแล้วก็โอ้โหมีความสุขมากและยิ่งมาทานกับเพื่อนๆนะฟินสุดอะไรสุดเบอร์หนึ่งยืนหนึ่งให้ค่ะ
ขอบอกเลยนะคะ ว่านอกจากอาหารจะอร่อยแล้ว ราคาน่ารัก แล้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปให้เพื่อนๆเราเยอะมากดูสิ รับบทนางแบบหนึ่ง นางเล่นโทรศัพท์หนึ่ง รับบทตากล้องหนึ่ง
ลงเป็นแกะหรือเปล่าวะ
บอกเลยนะคะว่าที่ Harrods สาขาเอ็มบาสซีนี่คืออาหารอร่อยบรรยากาศดีไหนๆเพื่อนๆจะฝากอะไรกันถ่ายรูปไม่หยุดเลย
คือที่นี่นะคะฝากไว้คิดเลยสำหรับใครที่กำลังแบบว่ามองหาร้านแบบเฮ้ย afternoon tea dinner เอยอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าใครดูวิดีโอนี้อยู่ตื้อๆบอกเลยว่าลด 15% เลยนะคะ เนี่ยดูจากการที่เราแชะแชะแชะคือบ้านสวยมากทุกคนไม่มาถือว่าพลาดนะคะ
บอก